สวัสดีค่ะเรื่องเล่าในวันนี้นะคะเป็นเรื่องเล่าที่นำมาจากหนังสือชื่อว่าผีขโมดโดยคุณสินทุค่ะและในวันนี้เรื่องเล่าของเรามีชื่อว่าทารกสยองเรื่องของเรื่องมีอยู่ว่าคุณภูมิได้ไปเยี่ยมเยียนเพื่อนเก่าที่สนิทสนมกันมาตั้งแต่สมัยเด็ก แม้ปัจจุบันจะต่างคนต่างอยู่กันคนละแห่งโดยมีภาระก,การศึกษาที่ต้องรับผิดชอบแต่สายใยความสัมพันธ์ของมิตรภาพที่แน่นแฟนก็ยังมั่นคงอยู่เสมอเพื่อนต้อนรับขับสู้คุณภูมิอย่างดีในวันที่ไปเยี่ยมถึงที่บ้านเขาต้อนรับสุดหัวใจแบบเลี้ยงดูปูเสือพร้อมและด้วยความที่เป็นเจ้าบ้าน เพื่อนก็พาคุณภูมิไปตระเวนหาความสำราญแบบคนโสดดังนั้นการตระเวนราตีในคืนนั้นจึงสนุกสุดเหวี่ยงชนิดถึงพริกถึงขิงด้วยการดื่มสุราโลมนารีเริ่มจากการอุ่นกระเพาะให้ร้อนฉ่าด้วยเหล้ายาป่าปิ้งที่ไม่อั้นพอได้ที่ดิบดีแล้วเพื่อนซึ่งเป็นเจ้าถิ่น ก็พาภูมิโฉบไปหาความสำราญในสถานบริการอาบอบนวดชั้นดีในท้องถิ่นให้น้องหนูมาประคับประคองอาบน้ำให้ในชุดล่อนจ้อนแรกเกิดอย่างไม่นึกบัดส,สีบัดเถลิงในหัวใจเพลิดเพลินอ,อยู่ในสถานอาบอบนวดจนสมควรแก่เวลาตั้นหาก,กิเลสก็ฉีดขึ้นหน้าจนร้อนเผาไปหมดทั้งสองจึงพากันบ่ายโฉมหน้ามาที่บ้านโคมเขียว สถานบริการผู้หญิงบำบัดความใครชั่วครูชั่วยามซึ่งเป็นสถานที่โอโถงใหญ่โตแสดงความมีระดับของการบริการซึ่งมีเกรดทั้งวัตถุและบุคคลพร้อมพร่งไม่กระจอกงอกง่อยชนิดขอไปทีแต่อย่างใดทั้งสองคนเดินคุยหัวเราะกันมาตามทางเดินลูกรังแคบแค,บแคบด้านหนึ่งของรั้วบ้านสถานบริการผีเสื้อราตรี ที่ตรงนั้นมีแสงไฟจากเสาไฟฟ้าข้างทางสว่างสวัยรวมทั้งมีแสงไฟจากห้องหับของบ้านดังกล่าวลอดออกมาเป็นจุดๆเกือบจะถึงประตูทางเข้าหน้าสถานบริการทันใดนั้นเสียงหัวเราะด้วยความสุขกายสบายใจของทั้งสองคนก็หยุดเงียบหายไปดังปลิดทิ้งเพราะหูไปได้ยินเสียงผู้หญิงร้องครวญครางด้วยความเจ็บปวด ระง,งมออกมาจากห้องห้องหนึ่งซึ่งปิดหน้าต่างทั้งสองบานสนสมเสียงร้องครวญครางดังขึ้นมาเป็นระยะระยะและในช่วงสุดท้ายมันดังถี่ีแหบโหยหวนชวนให้สะดุ้งว่าไปทั้งตัวภูมหันควับไปมองดูหน้าเพื่อนเจ้าถิ่นพร้อมกับเอื้อมมือที่สั่นระลิกเพราะความตื่นเต้นไปจับไหล่ของเพื่อนไว้ได้วยความรู้สึกที่บรรยายไม่ถูก ในใจคิดว่าคงจะมีเหตุการณ์ร้ายะแรงอะไรบางอย่างเกิดขึ้นในบ้านที่เป็นสวรรค์ของนักเที่ยวกลางคืนหลังนี้เสียแล้วเพื่อนเองก็ระง,งับความตื่นเต้นเอาไว้ไม่อยู่ถึงกับตัวสั่นงงนงกเลียวซ้ายแลขวาลอกแลกทำอะไรไม่ถูกในบัดนั้นก่อนที่ทั้งคู่จะตัดสินใจทำอะไรลงไปหน้าต่างทั้งสองบาน ก็พลันเปิดขึ้นมีอะไรบางอยา่างคล้ายวัตถุก้อนกลมลอยปลิวออกมาจากภายในห้องอย่างรวดเร็ววัตถุนั้นลอยประทะเสียสีกับอากาศดังฟืดและในวินาทีนั้นเองคนที่อยู่ในห้องนั้นก็เอื้อมมือมาดึงหน้าต่างปิดลงทั้งสองบานอย่างรีบร้อนลุกลี้ลุกลนเหมือนมีพิรุธอะไรบางอยา่างพร้อมกับเสียงดังคลุบเพล เกิดขึ้นในบัดดลนั้นเองภูมิและเพื่อนหันควับไปมองดูที่มาของเสียงนั้นทันทีด้วยความตกใจประวันพรั่นพรึงโง,งนสนเทพลางก้าวเท้าพรวดเข้าไปดูวัตถุประหลาดซึ่งหล่นลงบนกอหญ้าที่ขึ้นอยู่บนข้างทางเดินเสียงมันหล่นกระทบกับพื้นดินเกิดเสียงดังจนได้ยินถนัด จากแสงไฟที่เสาไฟข้างทางส่องสว่างมากระทบภาพนั้นทำให้ภูมิและเพื่อนตกตะลึงจังง,งังก้าวขาไม่ออกใบหน้าชาขมวดคิ้วย่นเข้าหากันอย่างไม่รู้สึกตัววัตถุนั้นคือเลือดสดๆก้อนใหญ่เบรเริ่มสีแดงฉานกลิ่นคาวเลือดโชยออกมาคละคลุ้งตลบอบอวนไปทั่วบริเวณและมีรก สิ่งที่ออกจากร่างกายของผู้หญิงในเวลาที่เจ็บท้องคลอดรกนี้หมอตำแยหรือผู้ทำคลอดจะใช้ใบพลูจีบเรียวแยงเข้าไปในปากของผู้เป็นแม่ซึ่งคลอดบุตรออกมาให้คนป่วยที่คลอดลูกใหม่ๆไอหรือสำรอกอาเจียนเอารกออกมาจากลำคอหรือท้องทั้งนี้เป็นไปตามธรรมเนียมของการคลอดลูกโบราณของบ้านเรา ซึ่งปฏิบัติกันมาแต่อดีตและรกนี้เขาจะเอาไปทิ้งไว้ใต้โคนต้นไม้ใหญ่หรือใส่หม้อดินฝังเอาไว้ภูมิเห็นกองเลือดและรกก็เข้าใจทุกอย่างได้ในทันทีทั้งเลือดก้อนใหญ่และรกมันลอยแหวกอากาศข้ามหัวของภูมิและเพื่อนไปหล่นตุ๊บลงบนกอหญ้าในอึดใจแสดงว่าภายในห้องนั้นมีเหตุการณ์ทำคลอด ผู้หญิงคลอดลูกออกมาอย่างลำบากทุลักทุเลและคงเป็นการคลอดที่ไม่ถูกต้องตามหลักวิธีไม่ถูกทั้งทางศีลธรรมพฤตินัยทางสังคมเมื่อมานหัวขนเด็กออกมาคนในห้องจึงต้องทำลายหลักฐานกลบเกลื่อนความชั่วโยนเลือดและรกของเด็กเกิดใหม่ให้ผลบ้านพ้นหูพ้นตาทิ้งอย่างไม่แยแสสนใจใยดี โดยนึกว่าการกระทําของตนเป็นความลับคงจะไม่มีใครมารู้เห็นเดินย้อนออกมาทางเดิมที่ปากตรอกหัวถนนดินลูกรังบใบโชมหน้ากลับนิวาสถานเดินจ้ำพรวดพรวดกันมาโดยไม่ได้พูดอะไรกันเลยแม้แต่คำเดียวแต่แล้วที่ปากซอยทางเดินตรงนั้นมันเกิดอะไรขึ้น เสียงร้องไห้ดังจ้าของเด็กทารกทำลายความเงียบเสียงนั้นมันดังมาจากทางขยะเทศบาลที่มีคำขวัญตาวิเศษอะไรแบบนั้นทางขยะสีเขียวใบใหญ่เปิดอ้าโดยไม่มีฝาปิดภูมเห็นมาก่อนแล้วเมื่อตอนเดินเข้าไปตามทางดินลูกรังข้างๆบ้านบริการผู้หญิงแต่ไม่ได้สงสัยอะไรมากนักเพราะเป็นของธรรมดาเห็นจนชินตา ในขณะน,นี้เสียงร้องไห้ของเด็กมันดังจ้ามาจากถังที่ไม่มีฝาปิดมันเร้าความสนใจของภูมิและเพื่อนความสงสารบวกกับความสลดหดหูใจประดังกันขึ้นมาไม่ทันพี่นิตพิจารณาถึงเหตุความเป็นไปได้ในข้อที่ว่าเด็กที่ไหนจะมาร้องไห้อยู่ในถังขยะเพราะเมื่ออึดใจใหญ่ๆที่เพิ่งผ่านมา คนในบ้านสวรรค์คนกลางคืนบ้านนั้นก็โยนรกและก้อนเลือดทิ้งไปหยกหยกจะเอาเด็กเกิดใหม่มาทิ้งถังขยะทำลายหลักฐานได้รวดเร็วทันอกทันใจถึงปานนั้นเชียวหรือเป็นไปไม่ได้แต่ทั้งสองคนที่สงสารเด็กก็มีมโนคติมนุษยธรรมประจำใจลืมคิดข้อเท็จจริงใดๆทั้งสิ้นจำพรวดเดียวถึงถังขยะทันที ท่ามกลางเสียงร้องดังจ้าของทารกแรกเกิดเข้าใจว่าคงนอนดิ้นกระเด๋วมดไต่และยุงกัดอยู่ท่ามกลางขยะสิ่งโสโครกที่คนเขาทิ้งทันใดนั้นเองโลกทั้งโลกก็แทบจะหยุดหมุนไปทันทีเพราะท่ามกลางแสงสว่างของไฟจากเสาไฟฟ้าหน้าตรอกร่างร่างหนึ่งก็โผล่ขึ้นมาจากถังขยะไม่ใช่ร่างของทารกเกิดใหม่ หรือเด็กแดงๆที่ลืมตามมองดูโลกเพียงไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมาแต่มันเป็นร่างของสิ่งมีชีวิตที่น่าเกลียดน่ากลัวชวนสยองขวัญจนประมาณไม่ถูกศีรษะของมันกลมโตขนาดใหญ่กว่าลูกมะพร้าวห้าวเส้นผมบนศีรษะมีเป็นหย่อมๆเส้นยาวกระด้างหนาเป็นเส้นๆตกลงมาปลกหน้าผากเป็นกระเซิง หนังศีรษะบางส่วนหลุดหายไปทั้งกระบิไร้เนื้อหนังมังสาเห็นส่วนกระดูกขาวโคลนน่ากลัวเป็นที่สุดใบหน้าของอบมนุษย์คนนั้นน่ากลัวเหลือที่จะพรรณานาในตาทั้งสองข้างของมันกลมโตสีแดงจัดหลุดร่องแรงห้อยลงมาจากเบ้าตาทั้งสองทำท่าจะหลุดร่วงลงสู่เบื้องล่าง จมูกไร้ดั้งและสันเนื้อหนังมีเพียงรูเรียวยาวสองรูปากเสยะอ้าเห็นฟันซี่โตสีดำสนิทขยเนเต็มปากเส้นเลือดฝอยและน้ำลายข้นไหลเยิม้มโหนกแก้มทะลุเป็นช่องเห็นกระดูกที่เป็นสีขาวเลือดและน้ำเหลืองไหลเยิ้มท่วมใบหน้าท่งกลิ่นเหม็นชวนคลื่นเหียนอาเจียนตลบอบอวน เจ้าผีร้ายส่งเสียงหัวเราะดังลั่นด้วยความชอบอกชอบใจคุณพระช่วยมันไม่ใช่เสียงหัวเราะของเด็กทลกเสียแล้วแต่มันเป็นเสียงหัวเราะของคนแก่คนเฒ่าที่มีร่างหน้าตาอับลักท่านใดนั้นมันก็โยงตัวยืดร่างขึ้นโดยเอาแขนทั้งสองซึ่งมีแต่กระดูกเรียวเล็กตะปุ่มตะป่ำไม่มีเนื้อหนังเส้นเอ็น จับกระชับมั่นที่ขอบถังขยะตาวิเศษเกรงข้อกำลังชันกายลุกขึ้นจากถังขยะอย่างรวดเร็วท่ามกลางเสียงวิร้องด้วยความตกใจกลัวถึงขีดสุดของภูมิและเพื่อนซึ่งเห็นเหตุการณ์ต่อหน้าต่อต,อตาชนิดที่หนีไม่ออกโครงป้าบนั่นคือเสียงสุดท้ายที่ดังก้องในโสดประสาสตและสติความรู้สึกของภูมิ หลังจากนั้นก็ไม่รู้สึกตัวอีกเลยสติสัมปชัญญะดับวูบลงพร้อมกับภาพสุดท้ายที่เห็นคือเด็กคนนั้นยืดตัวตรงจังก้าถ้ามึงทถึงในถังขยะซึ่งภูมิและเพื่อนเข้าไปดูเพราะความสงสารตัวเดียวแท้แๆและความสงสารเมตตาจิตเหมือนกันที่ทำให้ภูมิเข้าโรงพยาบาลแรมเดือนและเลิกเที่ยวกลางคืนมา นับตั้งแต่คือสยองนั้นเป็นต้นมาและนี่ก็คือเรื่องราของวันนี้ค่ะหากท่านชื่นชอบฝากด like, กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะวันนี้ลาไปก่อนราตรีสวัสดิ์ค่ะ 忘。